สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน วันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 เราไปชมบรรยากาศกิจกรรมการเตะฟุตบอล รายการสายใยรักพี่สู่น้องที่สนามฟุตบอลท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ เพื่อนำเงินรายได้ไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านขำแจงแมง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ คู่เปิดรายการในเวลา 9 นาฬิกา สุภาพบุรุษทุ่งดอนเมืองนาคประดิษฐ์จูเนียร์ เปิดหัวเกือกกับตะเข้น้อยอะคาเดมี่ในรุ่น 13 ปี คู่นี้ทำการแข่งขันกัน 3 ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ 20 นาที ทั้งคู่ใส่กันด้วยความมันท่ามกลางสายฝน ทำให้ control บอลลำบากพอสมควร แต่ทั้งสองทีมก็ปรับวิธีการเล่น เพื่อให้เข้ากับสภาพสนามที่เต็มไปด้วยน้ำ กลางกองเชียร์ทั้งสองฝั่งที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลา ทั้งหัวเราะทั้งเชียร์ลูกๆหลานๆ ตลอดเกมการแข่งขัน จบเกมการแข่งขันทั้ง 3 ควอเตอร์ สุภาพบุรุษทุ่งดอนเมืองเฉือนชนะตะเข้น้อยอะคาเดมี่ไปได้ 1 ประตูต่อ 0 เมื่อจบการแข่งขันประเภทเยาวชนคู่เปิดสนาม ต่อจากนั้นก็เป็นการแข่งขันประเภทประชาชนทั่วไปจำนวน 4 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 1. สายฤทธิ์ ทอท ชุดสีบานเย็นแถบขาว 2. บางหัวยูไนเต็ดชุดสีแดง 3. เพื่อนบุรีรัมย์สมุทรปราการชุดสีบานเย็นแถบน้ำเงิน และ 4. อู่ช่างสม FC วันนี้มาในชุดสีน้ำเงินเข้ม และจบการแข่งขันประเภทประชาชนทั่วไปทั้ง 4 ทีมแล้ว มีคู่รับเชิญพิเศษ 1 ทีม ทนายมีนชุดเขียว เจอกับเพื่อนบุรีรัมย์ 30 นาที จากนั้นก็เจอกับสายฤทธิ์ ทอท เจ้าภาพจัดการแข่งขันอีก 30 นาที ส่วนประเภทผู้สูงอายุ 50 บวกในวันนี้ต้องยกเลิกการแข่งขันเนื่องจากฝนได้ตกลงมา สภาพสนามไม่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุ สำหรับเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์ในวันนี้ที่ได้ร่วมกันทำบุญ นักเตะสายบุญทุกคนทุกทีม จะนำส่งมอบให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านขำแจงแมง ในวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 โดยทีมงานสายฤทธิ์ทอท
แล้วเล่นไม่เกเรด้วยอ้าว โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมมากเลย